ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม ตายแล้วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะนี่คุณช่วยด้วย
อะไรคะคุณป้าใครตายคะ
ป้าเนี่ยตายแล้วค่ะ
อุ้ยตายอย่างนี้ต้องไปวัดนะคะ
เอ้ยใช่ตายแป๊บเดียวดูสิขึ้นอืดแล้วอะโอ้ยพอใจไหมเนี่ย
น้องหนูล้อเล่นค่ะวันนี้คุณป้ามีอะไรให้ศูนย์ความงามจันทร์สว่างช่วยคะ
อุ้ยช่วยคุณป้าหน่อยนะดูสิ
เป็นไรคะ
ป้าหวีแล้วมันผมร่วงอะนี่ดูร่วงนิดๆหน่อยๆเองอะ
โอ๊ยไม่หน่อยนะคะคุณป้า
ฮะ
อุ้ยแบบนี้คุณป้ากำลังจะรวยแล้วค่ะ
เอ้าจะรวยยังไงล่ะคะ
อืมคุณป้ากำลังจะล้านค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวมันตีหัวแตกเลย
หนูล้อเล่นหนูไม่อยากให้คุณป้าเครียดคุณป้ามาที่เนี่ยถูกแล้ว
อุ้ย ยังไงล่ะคะ
จันทร์สว่างช่วยได้
ต้องใช้ตัวไหนเหรอ
นี่เลยค่ะนี่คุณป้าขานี่คือแชมพูสมุนไพรค่ะใช้ควบคู่กับนี่สเปรย์สมุนไพรค่ะทั้งสองอย่างนี้นะคะมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะเป็นสมุนไพรเหมาะกับคนที่มีปัญหาผมร่วงและถ้าเกิดคุณป้าอยากทราบว่าในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างสามารถเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของจันทร์สว่างได้เลยค่ะ
อุ้ยดีเลยค่ะช่วยคุณป้าด้วยนะคะว่าแต่ว่ามันใช้ยังไงเหรอคะเนี่ย
อืม ใช้ไม่ยากเลยค่ะคุณป้าอันนี้นะคะเป็นแชมพูสมุนไพรค่ะใช้สระผมทำความสะอาดนะคะนวดให้ทั่วบริเวณหนังศีรษะ
อืม
ฟอกทิ้งไว้เป็นเวลา สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะอันนี้คือสเปรย์สมุนไพรค่ะใช้ฉีดให้ทั่วบริเวณหนังศีรษะนะคะใช้เป็นประจำทุกวันหรือจะใช้บ่อยๆตามต้องการก็ได้ค่ะแต่ถ้าให้หนูแนะนำคุณป้าใช้สองอย่างควบคู่กันรับรองว่ารส
อืม อุ้ยตายแล้วเลิศจริงๆค่ะต้องคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
งั้นจัดไปเลยค่ะสองชุดค่ะ
ได้ค่ะจ๋าจ๋า
นี่หนูหนูถ้าเกิดว่าคุณป้าอยู่ที่นี่ด้วยอยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วถ้าเกิดว่าคุณป้าจะหาซื้อซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
อุ้ยไม่ยากเลยค่ะคุณป้าเพราะว่าเรามีศูนย์ความงามจันทร์สว่างมากกว่าห้าร้อยแห่งนะคะทั้งทั่วประเทศไทยและต่างประเทศเลยค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะขอบคุณมากนะคะ
อืม ได้เลยค่ะ
จัดไปเลยค่ะสอง
จัดให้เลยค่ะคุณป้า
โอ้ย ชื่นใจมากเลย นี่เธอตัวอะไรเข้าร้านอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ว้ายป้า หนูคนค่ะ
คนละคะ
อุ้ยคุณป้าขาไม่เจอกันนานเลยนะคะทำไมช่วงนี้ดูอ้วนขึ้นเลยอะคะ
ค่ะ อ้วนขึ้นเหรอ
อ้วน
อุ้ยตายแล้วแต่ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะเนี่ย
อุ้ยระวังการกินนะคะ
ระวังคำพูดหน่อยนะคะ
อะไรอะคะ
ว่าคนนู้นคนนี้อ้วนได้ไงล่ะคะ
แหมความจริงนะคะคุณป้าอุ้ยแต่ดูอวบจริงๆนะคะคุณป้ามันอวบขึ้นอะ
อืม ก็ช่วงนี้บุฟเฟ่ต์มันถูกไงก็จัดหนักจัดหนักตลอดเลยค่ะ
อุ้ยกินมากไม่ดีนะคะคุณป้าขา
จริงป่ะ
คุณป้าต้องลดน้ำหนักนะคะ
อุ้ย
จะได้หุ่นผอมบาง
เออนี่ป้าก็คิดแบบนี้แหละกะว่าถ้าจะลดน้ำหนักจริงๆจังๆก็ประมาณอาทิตย์เดียวอะ
ว้ายอาทิตย์เดียวคุณป้าผอมเลย
อาทิตย์เดียวก็เลิกลดแล้วล่ะ หูอะไรแล้วอดใจไม่ไหวแล้วกลับมากินเหมือนเดิมดีกว่า
จะมาบอกทำไมเนี่ยฮะ
ก็พูดให้ฟังเฉยๆอะ
คุณป้าขา
อะไรคะ
คุณป้าใช้แอปปะคะ
ใช้แอปอะไรเหรอ
ค่ะ
อืม นี่กับแอปเป๋าตังค่ะ บ้างนะแหมทักสะเขินเลย